ซื้อรถมือสองซื้อคันนี้ไปนะครับ ประหยัดจากป้ายแดงนี่หลายแสนนะครับท่านผู้ชมนะหลายแสนเลยตรงนี้ อ่าสังเกตเลยว่ารถคันนี้เป็นรถเดิมแน่นอนนะครับสวยๆนะครับซอกต่างๆซับต่างๆเนี่ยนะ ไม่มีการ ดุ้งไม่มีการเคาะนะครับบอกเลยว่ารถคันนี้หน้าเดิมแน่นอนนะด้านท้ายก็จะมีกันชนหลังมาให้แบบนี้นะครับสวยๆนะครับเอาไว้กันชนด้านหลังสมกับชื่อนะครับใครกำลังมองหารถกระบะนะครับอ่าไว้ใช้งานนะครับสี่ประตูเกียร์ธรรมดานะครับ ต้องรีบจับจองครับเป็นเจ้าของคันนี้ให้ได้นะครับนะ รถสวยพร้อมจะเป็นของคุณนะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับอาร์ตบิ๊กคาร์นะศูนย์แปดศูนย์ สี่แปดหก หกห้าเก้าแปด วันนี้นะครับผมมีรถที่ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วมานำเสนอนะครับ เป็นรถ Isuzu นะครับ D-Max หนึ่งจุดเก้า L D A นะครับ Hi-Lander Cab โฟร์ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับคันนี้นะครับผมเอามาขายในราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของรถคันนี้กันดีกว่านะครับว่ามันน่าใช้อย่างไรนะครับ เริ่มต้นจากด้านหน้าครับ ด้านหน้าของเขานะจะเป็นไฟใหญ่นะโปรเจคเตอร์นะครับ มี daytime running มาให้นะครับ แบบนี้ อันนี้นะครับเป็นหน้าใหม่แล้วนะครับ อันนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวก็เป็นหลอดไฟไฮโดรเจนนะครับนี่แล้วไฟตัดหมอกก็เป็นหลอดไฟไฮโดรเจนนะครับ แบบนี้นะครับ กระจังหน้าของเขานะก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะครับ ดูสวยๆครับ ดูหรูครับเห็นไหมโลโก้อีซูซุเป็นโครเมียมครับ คงความเป็นเอกลักษณ์ครับ ด้านข้างของเขานะครับ ก็จะมาด้วยล้อแม็กนะครับซิ่งโปรเจกต์วันนะครับรุ่น อาร์ ที เอส นะครับ เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ จะมาด้วยขนาดยางครับ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับท่านผู้ชมนะ ดอกนี้เหลือๆลึกๆนะ เป็นยางซิ่งลายไฟนะครับแหมสวยๆนะครับ ช่วงล่างนี่สวยๆเลยครับท่านผู้ชมนะ แห้งๆเลยครับ ไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับ บันไดข้างมีมาให้นะครับท่านผู้ชมนะ บันไดข้างมีมาให้แบบนี้นะครับ คิ้วกันศาสตร์นะครับ มีมาให้ทั้งสี่ประตูนะครับ ตรงนี้ ฝาครอบกระจกมองข้างนี่สีเดียวกับตัวรถ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างเป็น แอล อี ดี นะครับ โลโก้ Highlander นะครับ บ่งบอกว่าตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะครับ มือเปิดนะเป็นมือเปิดโครเมียมนะครับ แบบนี้นะครับอ่าฮะ มาดูภายในกัน ภายในนะครับ เริ่มจากแผงประตูนะครับของเขาก็เป็นสีดำล้วนแบบนี้แล้วนวมนะครับ เป็นผ้ากำมะหยี่นะครับ แบบนี้เลยนะฮะอ่าสวยๆ มาดูโครงสร้างกันครับ รถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เห็นไหม เม็ดองเม็ดอาร์คนี่เรียงเม็ดชัดเจนเลยนะครับท่านผู้ชมอ่าไม่มีการทำสีไม่มีการต่อเม็ดอาร์คใหม่แน่นอนนะครับคันนี้สวยงามมากนะครับรถปี สองพันยี่สิบสาม รถประมาณปีครึ่งนะครับยังไม่ถึงสองปีดี อยู่ในสภาพนี้นะครับผมให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะซอกต่างๆซอกเดิมแน่นอนนะครับอ่า ปึ๊บอ่าแต่ประตูหลังเหมือนกันครับสภาพนี่สวยๆนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ โครงสร้างนี่ครับเห็นไหม ผมก็จะดึงให้ท่านผู้ชมดูทุกทุกคันนะครับอ่าเห็นไหม สวยๆนะเป็นอาร์คนี่ชัดเจนมากนะครับอย่างนี้ยังพอมีเวลานะครับยังพอมีเวลานะครับคันนี้ฮะ ล้อหลังนะครับก็ระบบเบรกของเขาก็จะเป็นระบบเบรกดำนะครับเป็นดิสเบรกคู่หน้าอ่าคู่หลังจะเป็นดำแบบนี้นะครับอ่าเบรกดำแบบนี้นะครับเห็นไหมสภาพล้อนี่สวยยางสวยใช้ได้ยาวคัสทรงคัสซีที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยคัสซีเดิมนะครับจากโรงงานนะครับไม่มีการเว้าคัสซีแน่นอนนะครับนี่ ด้านท้ายมาดูกันต่อเลยครับด้านท้ายของเขานะครับอ่าก็จะมีโลโก้ Isuzu D-Max นะครับกล้องมองหลังมาให้แบบนี้นะครับตรงนี้อ่าไฟท้ายนะครับจะเป็นตัวหลอดไฟไฮโดรเจนเหมือนกันนะครับทั้งไฟเลี้ยวทั้งไฟเบรกครับเป็นหลอดไฟไฮโดรเจนนะครับด้านท้ายก็จะมีกันชนหลังมาให้แบบนี้นะครับสวยๆนะครับเอาไว้กันชนด้านหลังสมกับชื่อนะครับมาดูด้านซ้ายกันต่อ ด้านซ้ายเนี่ยนะสภาพล้อนี่สวยนะครับไม่มีรอยเบียดนะครับกระทรงกระซีสวยนะครับดอกยางเหลือๆลึกๆใช้ได้อีกยาวเลยนะครับแบบนี้ท่านผู้ชมนะนี่ ประตูนี่มา สวยๆสภาพรถเอาง่ายรถปี สองพันยี่สิบสาม สภาพนี้เหมือนป้ายแดงเลยคันนี้อ่า ดูโครงสร้างกันเห็นไหมโครงทรงโครงสร้างนี่เดิมแน่นอนครับสนิทเลยครับท่านผู้ชมตรงนี้ เอาง่ายว่าผมบอกเลยว่าซื้อรถมือสองซื้อคันนี้ไปนะครับประหยัดจากป้ายแดงนี่หลายแสนนะครับท่านผู้ชมนะหลายแสนเลยตรงนี้ไม่ต้องซื้อป้ายแดงหรอกครับเราขับรถมือสองนี่ก็ประหยัดแล้วเอาง่ายๆถือว่าคุ้มเหมือนกันนะครับตรงนี้ นี่ครับมาดูกันต่อประตูหน้าครับสวยๆนะครับแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมไม่มีรอยนะครับนี่มาดูโครงสร้างกันเห็นไหม เดิมทุกจุดแน่นอนนะครับนี่ เอาง่ายว่ารถกระบะนะครับไม่มีอะไรมากนะครับดูกันที่ไมล์ดูกันที่สภาพรถนะว่ารถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อกอไม้แค่นี้ก็คุ้มแล้วครับนะตรงนี้อ่ะผมพาท่านผู้ชมนะครับดูรถรอบคันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับมาดูภายใต้ฝาโปรงหน้ากันนะครับว่าผมเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้วเนี่ยจุดสังเกตให้สังเกตอะไรบ้างนะครับไปดูกันเลยผมเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้วนะครับมาผมจะให้ท่านผู้ชมดูเลยครับว่าหัวน็อตเนี่ยไม่มีขยับนะครับอ่าหัวน็อตนี่หัวน็อตเดิมบานพับฝาโปรงหน้าเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะครับเห็นไหมบอกเลยว่ารถคันนี้ฝาโปรงหน้าเดิมบานพับเดิมหัวน็อตเดิมแน่น็อตแก้มต่างๆน็อตเดิมนะครับน็อตไฟต่างๆน็อตเดิมแน่นอนคานรับไฟหน้าขวาเนี่ยคานเดิมแน่นอนนะครับคานหน้านี่ครับไม่มีการไร้คานนะครับนี่นะ คานรับไฟหน้าซ้ายเนี่ยเขาก็จะมีแผ่นเพจนี่ครับอยู่ตรงนี้นะครับอ่าสังเกตเลยว่ารถคันนี้เป็นรถเดิมแน่นอนนะครับสวยๆนะครับซอกต่างๆซับต่างๆเนี่ยนะ ไม่มีการ ดุ้งไม่มีการเคาะนะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้หน้าเดิมแน่นอนนะชิ้นส่วนอะไหล่ที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ก็เป็นชิ้นส่วนอะไหล่เดิมๆ standard จากโรงงานนะครับท่อ cat ตำแหน่งเดิมนะ เทอร์โบเดิมนะครับไม่รั่วไม่ซึมไม่หอนไม่เยิ้มนะครับตรงนี้นะปั๊ม เอ บี เอส เดิมนะท่ออินตรงอินเตอร์เดิมทุกจุดเลยนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่า คันนี้นะเป็นเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าผมบอกเลยว่าแรงและก็ประหยัดนะครับประหยัดแน่นอนประหยัดเป็นหลักแน่นอน ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับผมแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะอีกอย่างนะครับท่านผู้ชมออกรถมือสองเอาผมไปครับไม่ต้องกลัวนะครับผมรับประกันให้อีกสองปี สองหมื่น กิโลเมตรนะครับอ่า เดี๋ยวเราดูในห้องเครื่องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันดีกว่านะครับว่ารถปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยภายในของเขาจะสวยขนาดไหนนะครับไปดูกันเลยครับเรามาต่อกันที่ภายในห้องโดยสารของ ISUZU D-Max กันนะครับภายในของเขาจะเป็นโทนสีดำนะโทนสีดำเบาะของเขานะเป็นเบาะ manual เป็นเบาะผ้านะครับสีดำเดินด้วยด้ายสีขาวนะครับตรงนี้นะ เบาะของเขาเป็น manual ยังไงครับตัวนี้นะครับเขาจะมีรางเบาะตรงนี้ครับแบบนี้ครับง้างขึ้นนะครับเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้แบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหมแบบนี้ อันนี้ก็ปรับพนักพิงนะครับแบบนี้นะครับเป็น manual หมดเลยนะครับตัวนี้อ่า กุญแจของเขานะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับ นี่ ผมขันเลยครับเสียบ แล้วก็สตาร์ทนะครับอ่าเรามาเริ่มกันครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย สามก้านแบบนี้นะครับ หุ้มด้วยหนังนะครับเห็นไหม ตรงพวงมาลัยมี multifunction นะครับนี่สามารถรับสายวางสายจากพวงมาลัยได้สามารถค้นหาคลื่นเพิ่มเสียงลดเสียงจากพวงมาลัยได้นะครับมีระบบ safety นะครับ เอส อาร์ เอส Airbag มาให้การปัดฝน manual ไฟใหญ่หน้า manual นะครับยังไม่ใช่ auto นะ หน้าจอแสดงผลของเขาก็เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี Analog นะครับนี่แบบนี้เลยรถคันนี้นะครับใช้งานมาแค่ สองหมื่นเก้าพัน เก้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับบอกเลยนะใช้งานมาน้อยมากอันนี้ไม่แท้นะครับเครื่องเล่นของเขานะเป็นเครื่องเล่นหน้าจอทัชสกรีนนะครับแบบนี้นะครับรองรับอะไรได้บ้าง เอฟ เอ็ม ได้ เอ เอ็ม ได้นะครับ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะมี Google Map มาให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ ระบบ แอร์ เป็น Air Analog นะครับไม่ใช่ Air Auto นะครับตรงนี้นะแล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ก็มีนี่ครับช่องเสียบ Power Outlet นะครับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับแบบนี้นะครับมาให้ครบเหมือนกันนะครับนี่เกียร์ธรรมดาหก สปีดนะครับเป็นหก สปีดนะครับแบบนี้นะครับอ่า คอนโซล อ่าหรือว่าคอนโซลฝาครอบเกียร์นะก็เป็นพลาสติกสีดำแบบนี้นะโทนสีดำสิ่งอำนวยความสะดวกพนักเข้าแขนช่องเก็บของนะครับที่วางแก้วตรงคอนโซลนะครับเบรกมือของเขาก็เป็นคงความเอกลักษณ์นะครับเป็นเบรกมือ manual นะครับไม่ใช่เบรกมือไฟฟ้านะครับที่วางแก้วตรงแผงประตูนะครับมีมาให้ นี่ครับที่วางแก้วตรงคอนโซลนะครับแบบนี้นะครับนะ เก็บเก็บของช่องบนด้านบนนะครับแบบนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเก็บเก็บเอกสารของรถคันนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับ อันนี้มันเป็นสำเนารถนะครับอ่าเห็นไหมสำเนารถเนี่ยแทนตัวจริงนะครับเล่มจริงเราเก็บไว้ในอ่าออฟฟิศนะครับอ่ะนะครับเลขคัสซีของเขาก็จะเป็น เอ็ม พี หนึ่ง นะครับ ที เอฟ อาร์ แปด เจ็ด เจ พี จี ศูนย์ สี่ หก ห้า ห้า สอง นะครับตรงนี้เลขเครื่องยนต์เป็น อาร์ แซด สี่ นะครับ อี แซด เจ ห้า เก้า ห้า เจ็ด นะครับเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเป็นรถมือเดียวป้ายแดงมานะครับคันนี้ท่านผู้ชม ฮะรถคันนี้ครับ ซื้อสดนะครับบอกเลยว่าซื้อสดคันนี้เสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้อ่าบอกไว้ก่อนนะครับอ่า สภาพโดยรวมๆนะในห้องโดยสารแถวที่หนึ่งเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับสะอาดสะอ้านผ้าหลังคาสวยๆนะครับไม่เป็นขุยนะครับ ม่านบังแดดนะครับมีกระจกนะครับซ้ายขวาเลยครับมีกระจกแบบนี้นะครับ ไฟอ่านแผนที่เป็นสีส้มนะครับกล่องเก็บแว่นขาไม่หักนะครับเห็นไหมสวยงามนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องโดยสารแถวที่สองกันดีกว่านะครับตรงนี้ไปไปดูกันเลยห้องโดยสารแถวที่สองเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับเบาะเป็นเบาะติดอยู่กับพื้นตัวถังอยู่แล้วนะครับแต่ผมจะดึงตรงนี้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าหลังเบาะนะครับตรงนี้นะครับมันจะเก็บพวกอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะพวกแม่แรงต่างๆพวกบล็อกถอนล้อจะอยู่ตรงนี้นะครับจะเก็บเอาไว้ด้านหลังนะครับแบบนี้เลยนะฮะ ผมขึ้นไปเลยครับเข้าไปนั่งภายในห้องโดยสารแถวที่สองนี่ครับ ขึ้นง่ายนะครับผมเข้ามานั่งแล้วนะครับสบาย headroom เหลือ legroom เหลือนะครับเอาง่ายว่า กระบะสี่ประตูนะครับต้องยกให้อีซูซุนะครับนี่แบบนี้เลยสิ่งอำนวยความสะดวกก็จะมีพนักเท้าแขนพร้อมกับที่วางแก้วแบบนี้อ่าเห็นไหมที่วางแก้วตรงแผงประตูมีมาให้อยู่แล้วที่แขวนสัมภาระนี่แบบนี้มาให้นะครับเห็นไหม แล้วตรงนี้นะครับช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้หนึ่งช่องอ่าเห็นไหมผมบอกเลยว่าถึงเขาจะเป็นรถกระบะสี่ประตูเกียร์ธรรมดานะครับ ออปชั่นของเขานะผมบอกเลยว่าให้มาครบๆเลยน่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหา รถนะกระบะสี่ประตู cab four ตัวสูงนะแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างกันดีกว่านะครับว่าช่วงล่างรถของปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยจะสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับไปดูกันเลยเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูช่วงล่างนะครับของรถกระบะปี สองพันยี่สิบสาม นะว่าช่วงล่างของรถกระบะเนี่ยมันจะแตกต่างอะไรกับพวกรถ พี พี วี บ้างนะครับมาดูกันนะครับช่วงล่างของเขานะครับอ่าจะเป็นกระบอกโช้คสี่ต้นเหมือนกันนะครับแบบนี้นะครับอ่าแต่ช่วงล่างของรถกระบะเขาจะไม่มีชุด camber มาให้นะครับ สปริงไม่มีนะครับแต่เขาจะมีแหนบนะครับเอาไว้ซับแรงกระแทกนะครับแบบนี้นะครับโช้คนะครับเป็นโช้คเดิม standard จากโรงงานนะครับแบบนี้นะครับช่วงล่างนี่สวยๆแบบนี้เลยนะฮะ ช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยเนี่ยมันก็ไม่มีเหล็กกันโคลงอะไรเหมือนพวกรถ พี พี วี แน่นอนครับ เขาเน้นนี่ครับที่แหนบกับโช้คนะครับบอกเลยว่านะช่วงล่างเนี่ยโช้คเนี่ยเดิมแหนบเดิมไม่ล้านะครับการขับเคลื่อนของเขาก็เป็นการขับเคลื่อนด้วยล้อหลังเหมือนกันนะครับอันนี้เฟืองท้ายมีชุดเพลาขับแบบนี้อ่าเหมือนกันการขับเคลื่อนเหมือนกับ พี พี วี นะครับตรงนี้เพราะขับเคลื่อนล้อหลังนะครับช่วงล่างเนี่ยอ่าสภาพช่วงล่างนะโดยรวมๆนะครับเห็นไหมสวยนะครับไม่เป็นสนิมแบบนี้เลยนะครับรถปี สองพันยี่สิบสาม มาดูช่วงล่างด้านหน้านะช่วงล่างด้านหน้าเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นสวยๆเลยครับเนี่ยเป็นพวกปีกนกต่างๆนะครับท่านผู้ชมครับ part number ยังอยู่นะครับยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับลูกมงลูกหมากนะครับแบบนี้นะครับลูกหมากไปแหลกยางหุ้มเพลาต่างๆเนี่ยบอกเลยว่า เป็นชิ้นส่วนอะไรเดิมๆ standard นะที่ออกมาจากศูนย์บริการของ Isuzu เลยนะครับเห็นไหมสวยงามมากครับแห้งๆครับซีลต่างๆท้ายโครงท้ายเครื่องท้ายเกียร์นี่แห้งๆ rack นี่ไม่มีรั่วไม่มีซึมแน่นอนนะครับผมบอกเลยว่าใครกำลังมองหารถกระบะสี่ประตูเกียร์ธรรมดานะครับต้องเป็นคันนี้เลยนะครับใช่ไหมเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะไป test drive นะไปโดดคอสะพานกันนะว่าช่วงล่างที่ผมพูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะดีจริงเหมือนที่ผมพูดไหมไปไป test drive กันครับท่านผู้ชมนะผมพาท่านผู้ชมนะครับดูช่วงล่างแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม test drive นะครับว่า เครื่องยนต์รถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับอ่าเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าจะเป็นยังไงนะครับ ระบบเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับแบบนี้เลยครับปกติเกียร์นี่เข้าปกติเลยแน่นอนนะครับ ดูช่วงล่างครับ นี่ครับท่านผู้ชมนะผมโดดคอสะพานลงมาแล้วนะครับบอกเลยว่า smooth อ่ะมันไม่มีการดึงซ้ายดึงขวานะครับนะรถคันนี้อ่า เครื่องเกียร์นะครับนะมันเป็นเกียร์ธรรมดาซึ่งการขับขี่มันก็จะแตกต่างกับเกียร์ออโต้อยู่แล้วนะครับตรงนี้บอกเลยว่า เกียร์เนี่ยเข้าแบบปกตินะครับอ่าเข้าแล้วเกียร์ไม่หลุดนะครับคำว่าเกียร์ไม่หลุดคือยังไงครับสมมติว่าอันเนี้ยผมขับผมอยู่ที่เกียร์สามแบบนี้นะครับเห็นไหมเกียร์สามแบบเนี้ยแต่พอเราเข้าเกียร์ไปแล้วนะครับถ้าเกียร์มันเด้งลงมานะครับแบบเนี้ยเกียร์มันเด้งลงมาอย่างเงี้ยแสดงว่าเกียร์เนี่ยมีปัญหาแน่นอนนะครับบอกเลยว่ารถคันนี้ ระบบเกียร์ไม่มีปัญหานะครับ เครื่องไม่มีปัญหาช่วงล่างเดิมดีนะครับไม่มีการโยนเยนนะครับไม่มีการดึงซ้ายดึงขวาเลี้ยวต่างๆนี่ครับไม่ดังกุกกักแน่นอนนะครับ ใครกำลังมองหารถกระบะนะครับไว้ใช้งานนะครับสี่ประตูเกียร์ธรรมดานะครับ ต้องรีบจับจองครับเป็นเจ้าของคันนี้ให้ได้นะครับคุณผู้ชมนะคิดจะออกรถนะครับคิดถึงอาร์บิคานะครับเดี๋ยวเรานะครับไปฟังราคาอีกรอบนะว่าวันนี้ผมจะเอา Isuzu นะครับ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบสามคันนี้มาขายเท่าไหร่ฟังราคากันผมพาท่านผู้ชมนะครับดูรถทุกซอกทุกมุมแล้วนะครับอ่าเรามาสรุปกันเลยนะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับ Isuzu นะครับ D-Max หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะครับ Hi-Lander Cab โฟร์ ปี สองพันยี่สิบสาม นี่ผมให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับบอกเลยหนึ่งเลยเพราะอะไรไมล์น้อยสุดในตลาดแน่นอนนะครับมาฟังราคากันเลยนะว่าวันนี้ผมมาขายเท่าไหร่วันนี้นะครับผมมาขายราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถนะครับบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่บริการส่งรถถึงที่นะครับรับประกันหลังการขายให้สองปี สองหมื่น กิโลเมตรคิดจะออกรถคิดถึง Art Big Car ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปด ก่อนจบคลิปนี้นะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดติดตามด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะเอารถดีๆรุ่นไหนมานำเสนอวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.